ขอรีวิวกันมามากมายจนต้องซื้อมารีวิวเองเลยนะครับสำหรับ TUF DASH F15 FX516PM โน้ตบุ๊กในราคา 32,900 บาทที่มาพร้อมกับการ์ดจอ RTX 3060 CPU Core i5 Gen 11 ที่มาในตัวระดับ H กันเลยทีเดียว จะแรงแค่ไหนสมราคาหรือเปล่า ตามไปดูกันได้เลยครับ ครับอยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อินรุนนะครับ และคุณอยู่ในรีวิวครับกับตัวโน้ตบุ๊ก TUF DASH F15 อีกหนึ่งโมเดลที่น่าสนใจมากจนขนาด ADBIG อดใจไม่ไหวต้องซื้อมารีวิวเองเลย ตัวนี้ซื้อมาจากใน Shopee นะฮะ ราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณ 32,900 นะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับร้านนะว่าณตอนนั้นมีส่วนลดหรือเปล่าบางทีผมเห็นนะ มีส่วนลดลดไป1,000ก็มีของแถมบางเจ้าก็เยอะกว่าเจ้าอื่นก็มีอันนี้สุดแล้วแต่จะเลือกหากันนะครับ ไล่เรียงกันมาในเรื่องของสเปคของตัวโน้ตบุ๊กกันก่อนละกันนะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่ประกอบการตัดสินใจได้ดีมาก เพราะเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้มาพร้อม CPU Intel Core i5 11300H ครับ CPU 4 Core 8 Thread 10 นาโนเมตร FinFET นะครับ ซึ่งก็เป็น CPU ในรูปแบบเดียวกับ CPU ที่เป็นในตัว Evo นะ Intel Evo ต่างๆ Tiger Lake นะฮะเป็นแบบเดียวกันเลย แรงแน่นอน มาพร้อมกับการ์ดจอในตัว iGPU Integrated Graphics นะครับ เป็น Iris Xe ด้วย ที่สำคัญติดอาวุธหนักมานะครับ เป็นการ์ดจอ RTX 3060 แต่ตัวนี้จะเป็น RTX 3060 ที่ TDP อยู่ที่ 85 วัตต์นะครับ TDP ของเขานะ จะอยู่ที่ 85 วัตต์นะ เรื่องของความแรงเดี๋ยวเราต้องมาว่ากันนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ มาพร้อมกับ RAM 16 GB และมีสล็อตให้ Upgrade ได้อีก 1 แถวสูงสุดก็เป็น 32 GB นะครับ รวมกันนะ พร้อมกันนั้น SSD มีมาให้เป็น SSD NVMe นะครับ PCIe ที่เป็นตัว Gen 3 X4 512 GB หน้าจอ IPS นะครับ IPS ที่เป็น 144 Hz มี Adaptive Sync ด้วย แต่ผมลองเปิดตัว G-Sync แล้วยังไม่รองรับนะฮะ มีไฟแสดงสถานะ 1 สี ตัว body เป็นแบบบางเบาด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราไปเจาะในกลุ่มของการดีไซน์กันต่อเลยครับผม นี่ การดีไซน์ของตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ต้องปิดแบบนี้ไหมให้เขาเห็นกันตั้งแต่ด้านหลังเลยละกันนะครับ ตัวดีไซน์นี่ฮะก็จะมาในลักษณะเดียวกับตัวที่ ADBIG รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับในตัว Dash ที่เป็น RTX 3070 นะตัวนี้เป็น RTX 3060 ก็จะเป็นในรหัสรุ่น Dash F15 เหมือนกันนะครับแต่จะมีรหัสต่อท้ายที่ต่างกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น FX 516 ที่เป็น PM นะครับ516 PM นี่เป็นไง สวยไหมข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นวัสดุโลหะนะครับ นี่ก็จะมี ตัวหนังสือนะฮะ TUF ตรงนี้อยู่นะเห็นไหม นี่สวยนะ TUF TUF สวยงามนะครับ TUF TUF ต่างๆนะครับ ด้านนี้เองก็จะมีโลโก้นะครับ เป็นโลโก้ TUF ไว้ด้วยแฝงไว้นิดนึงนะครับ ไฟแสดงสถานะของตัวโน้ตบุ๊กจะเอาไว้ด้านหลังตรงนี้แหละ มี 3 ดวงข้างหลังนะครับ ด้านหลังของตัวโน้ตบุ๊กเองจะมีช่องระบายความร้อนนะครับ เป็นช่องเป่าลมออกมา 2 ช่องนะครับ พัดลมระบายความร้อน 2 ตัวนะครับ นอกเหนือจากนี้ด้านข้างก็จะมีช่องระบายความร้อนด้วย ด้านขวาก็จะมีช่องระบายความร้อนด้วยเช่นกันนะครับ ด้านหลังของตัวโน้ตบุ๊กจะเป็นตัวพลาสติกแข็งนะครับ แบบนี้เลยไม่มีสติกเกอร์ Windows 10 แปะเอาไว้นะ แต่ตัวเครื่องมี Windows 10 Bundle มาให้นะฮะ มีช่องดูดลมเย็นเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ลำโพงครับสองฝั่งบริเวณด้านนี้ มีฐานรองตัวเครื่อง 1 2 3 4 5 6 7 7 จุดนะครับ รองตัวเครื่องให้สูงขึ้นจะได้มี Airflow ที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวเครื่องบางมาก ให้ดูกันนะครับ นี่คือด้านข้างของตัวเครื่องนะฮะบางๆนะฮะรอบๆวนๆดูนะฮะบางมากเลยอะ บางมากเลยนะฮะเขาจัดตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้ไว้ในกลุ่มของ Ultra Portable Gaming Notebook นะครับ เลยทำให้มีโน้ตบุ๊กที่เป็นขนาดบางแบบนี้นั่นเองนะครับ พอเชื่อมต่อถือว่าเป็นจุดเด่นมาก ๆ ของตัวโน้ตบุ๊กเลย ประกอบไปด้วยอะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับ Gigabit LAN นะฮะ HDMI นะครับ USB 3.2 Gen 1 นะฮะ 3 พอร์ตด้วยกันนะ มาพร้อม Thunderbolt ด้วย โอ้โห เป็น Thunderbolt 4 เลย ซึ่งหลาย ๆ แบรนด์จะไม่มีพอร์ตนี้นะฮะ พอร์ตนี้ต้องบอกว่าเป็นสารพัดประโยชน์จริง ๆ นะครับ รวมไปถึงนะครับมีตัว Audio Combo ด้วยนะครับ รวมกันเยอะมากนะสำหรับตัวพอร์ตนะครับ ด้านขวาเองก็จะเป็นที่อยู่ของพอร์ต USB อีก 2 พอร์ตนะครับ ซึ่งเป็น Type A 3.2 Gen 1 เหมือนกันพร้อมกับ Kensington Lock นะครับ นี่เวลาเปิดเครื่องนะครับต้องเปิดด้านนี้นะ นี่จะมีร่องอยู่ตรงนี้ ต้องเปิดเครื่องออกมาแบบนี้วืบเพื่อป้องกันบานพับไม่ให้แตกหักเสียหายนะครับ แต่จริงๆจะเปิดจากด้านข้างหรือด้านซ้ายด้านขวาก็สุดแล้วแต่เพื่อความปลอดภัยนะครับเปิดตรงกลางดีที่สุด เพราะเขาจะมีร่องตรงนี้เอาไว้ให้เปิดเครื่องอยู่แล้วนะครับ เปิดเครื่องออกมาพามๆแบบนี้เลย นี่ให้ดูกันนะฮะ ตัวจอก่อนเลยนะฮะ เห็นไหมฮะว่าแสงจากตัวไฟที่ ADBIG เซตไว้จะตกกระทบที่ตัวจอนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาหลักใหญ่อะไรมากมายนัก เพราะจอเป็นจอแบบด้าน เปิดมาปุ๊บ นี่คือ Apex ที่เปิดคาไว้เมื่อสักครู่นะครับ เล่นต่อเลยนะฮะ ตัวจอของเขานะครับ ตามที่แจ้งไปในช่วงสเปคนะครับ เป็นจอ Full HD 144 Hz นะครับ มีโลโก้ ASUS อยู่ด้านนี้นี่ด้านบนไม่มีกล้องเว็บแคมนะครับ น่าเสียดายนะ ไม่มีกล้องเว็บแคมนะฮะ เออเว้ย ถูกตัดทิ้งออกไปเลยนะครับ หายไปแล้วกล้องเว็บแคม ถ้าจะใช้งานนะครับ ต้องซื้อเว็บแคมแยกมานะครับ น่าเสียดาย น่าเสียดายนะรวมไปถึงด้านล่างนะครับ ไล่ลงมาตรงนี้ มาดูกันว่ามีอะไรยังไงบ้าง เจอกับตัวคีย์บอร์ดของตัวโน้ตบุ๊กนะครับ คีย์บอร์ดเป็นลักษณะคีย์บอร์ดที่ตัด numeric ออกไปนะครับ เป็นคีย์บอร์ดกึ่งกึ่ง gaming นะฮะ ตัวแป้นไม่ได้ใหญ่นะครับ เป็นแป้นแบบ ผมว่ามันเป็นแป้นสไตล์ TUF อ่ะเป็นแป้นที่เป็นตัวเกมมิ่งโน้ตบุ๊กในระดับเริ่มต้นระดับกลางนะครับ มีไฟแสดงสถานะเป็นสีลักษณะคล้ายๆสีมิ้นท์นะครับ สีออกมิ้นท์หน่อย ออกแนวฟ้าฟ้าเขียวๆนะฮะ เป็นสไตล์แบบพาสเทลนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม shortcut ต่างๆ อยู่บริเวณตรงปุ่ม F นะครับ รวมถึงปุ่มมัลติมีเดียนะฮะ ไม่ว่าจะเพิ่มลดเสียงนะครับ ปิดไมค์นะครับ รวมไปถึงซอฟต์แวร์ Armoury Crate นะฮะ ที่กดมาปุ๊บจะเด้งขึ้นมาเลยในทันทีนะครับ ซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยโดดเด่นมาก เพราะว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ที่ควบคุมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างบนตัวเครื่องได้เลย อันนี้เราอาจจะเห็นหน้าจอมันดำไป เราสามารถที่จะเพิ่มแสงได้เลยนะฮะผ่านคีย์ลัดของเขานะครับ โดยการกดฟังก์ชันและกด F8 จอสว่างขึ้นมาในทันทีแล้วนี่คือตัวซอฟต์แวร์นะฮะทำอะไรได้บ้างก็เช็คในเรื่องของอุณหภูมิ เช็คความแรงอัปเดตนู่นนี่นั่นนะครับได้หมดเลยนะในส่วนนี้ รวมถึงปรับโหมดในการใช้งานต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นแบบ Silent นะครับแบบ Performance แบบ Turbo ต่างๆ ซึ่งตรงนี้ก็จะส่งผลต่อการใช้งานด้วยนะครับบนแบตเตอรี่ต่างๆ และ Performance ของเครื่องนะ เวลาเล่นเกมก็ปรับเป็นแบบ Performance หรือ Turbo ไว้ ซึ่ง Turbo เนี่ยต้องเสียบตัวอะแดปเตอร์ก่อนนะครับ มันถึงจะขึ้นมาให้ปรับนะอ่ะนี่ก็คือในส่วนของตัวหน้าจอแล้วก็ตัวซอฟต์แวร์นะครับ เรามาดูส่วนที่เหลือของตัวแป้นพิมพ์กับตัว touchpad กันนะครับ ตัวแป้นพิมพ์อย่างที่เห็นกันนะฮะ ตัวกดก็จะหนึบๆหน่อยนะครับหนึบๆหน่อยมีการเน้นนะฮะตัวหนังสือ WASD เอาไว้นะครับ เป็นแป้นแบบใสๆแบบนี้สวยงามทีเดียวนะฮะ ปุ่มลูกศรเป็นปุ่มค่อนข้างที่จะเล็กนะ ปุ่มลูกศรนะ เล็กนิดเดียวเอง ใช้จริงอาจจะลำบากหน่อยต้องปรับตัวในการใช้งานนิดนึง ปุ่ม power จะอยู่บริเวณด้านขวานะครับ และด้านล่างตรงนี้จะมีในส่วนของ Touchpad นะครับ ผืนค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะ อยู่ตรงกลางของเครื่องพอดีพอดีเลย ลงตัวสวยงามดีนะครับ รวมไปถึงที่พักมือเนี่ยก็จะมีspace อยู่พอสมควรพักข้อมือในการใช้งานได้สบายๆนะ เวลาพิมพ์เวลาอะไรอย่างนี้นะครับ แยกชิ้นซ่อนปุ่มเสียง Touchpad ผมชอบนะครับ เสียงค่อนข้างที่จะโอเค ไม่ดูแบบ cheap cheap ไม่ดูถูกอะ่ะ ดูแบบ โอเคอะสมราคานะครับ พร้อมประกัน Perfect Warranty มาให้ด้วย 1 ปีแรกนะครับ เป็นประกันอุบัติเหตุนะฮะ ประกันอุบัติเหตุนะ เผลอทำตกนะ เผลอทำน้ำหก เผลอทำตกอะไรต่างๆนะครับ โอเคแหละ ถ้าตกเนี่ยตัวนี้จริงๆอาจจะไม่พังก็ได้ เพราะว่าเขามีมาตรฐาน military นะฮะ โอ้โห ป้องกันในเรื่องของ shock proof นะครับ ป้องกันการตก ป้องกันฝุ่น ป้องกันความชื้นที่ถือว่าน่าสนใจนะ รวมไปถึงนี่ครับ ฟีเจอร์อื่นๆที่ใส่มาไว้ก็มีเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Sync นะครับ Wifi 6 นะครับ Thunderbolt อย่างที่ ADBIG แจ้งไป ระบบ AI นะครับที่เป็นระบบตัดเสียงรบกวนนะครับรองรับ PD Charge ด้วยผ่านตัว Thunderbolt นะครับ PD Charge ก็คือตัวอะแดปเตอร์ขนาดเล็กนะครับคล้ายๆอะแดปเตอร์ของมือถือเลยนะครับเสียบชาร์จ เวลาฉุกเฉินได้หรือเวลาเอาไปใช้นอกสถานที่ที่เราไม่ได้เล่นเกมนะฮะใช้ PD Charge ได้นะ แล้วก็ตัว RAM นะครับจะเป็น RAM bus 3,200 เมกะเฮิรตซ์เลย ส่วนนี้คือตัวการ์ดจอนะครับที่ระบุไว้คือ RTX กับ CPU ที่เป็น Core i5 Gen 11 โลโก้ใหม่แล้วสวยงามมากๆ 10 นาโนเมตร Tiger Lake นะครับ ตัวโน้ตบุ๊กทางกายภาพเป็นไงบ้างฮะ สวยไหมชอบใจไหมส่วนตัวผมชอบนะ เพราะว่าดีไซน์ของเขาค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับ ตามสไตล์ของตัว ASUS TUF เลยนะฮะ ตัวนี้ก็ว่าง่ายๆก็คือยกเอาตัว body ของตัว ROG รุ่นก่อนมาไว้ในตัว TUF เลย ดังนั้นเนื้องานค่อนข้างที่จะดี มีการเก็บมุมเก็บขอบอะไรต่างๆ ค่อนข้างพรีเมียมแล้วเป็นโน้ตบุ๊กหนึ่งตัวที่ดีไซน์ค่อนข้างเหมาะสำหรับคนที่เอาไปพกไปทำงานนอกสถานที่ไปเรียนนะครับ ไป present งานต่างๆ เพราะมันไม่ฉูดฉาดจนเกินไปนะครับ ออกนอกบ้านเราเป็นสายทำงาน กลับมาบ้านเราเป็นเกมเมอร์นะครับ แต่อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบกันต่อก่อนเลย ว่าเฮ้ยเวลาเล่นเกมใช้งานจริง จะร้อนจะเป็นอย่างไร จะดีแค่ไหนตามไปดูต่อได้เลยครับ เราไปดูการแกะอัปเกรดของเครื่อง FX516 กันนะครับ TUF DASH กันนะครับ โดยการอัปเกรดนะครับขันน็อตนะฮะที่อยู่ด้านหลังนะครับ เข้าถึงการอัปเกรดได้เลยขันน็อตเนี่ยไม่หมดประกันนะไม่ต้องห่วงนะ พอขันออกมาแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นน็อตลอยอยู่ตัวหนึ่งนะครับ สามารถงัดจากตรงนี้ได้เลยแต่ต้องเบามือหน่อยนะ ถ้ามันแตกเนี่ยอาจจะหมดประกันได้ แต่ถ้าทำระมัดระวังไม่มีปัญหานะครับ แกะออกมาฝาหลังของตัวเครื่องนะฮะจะเจอกับช่องสำหรับการอัปเกรดนะฮะไม่ว่าจะเป็น RAM นะครับสำหรับตัว TUF เนี่ย RAM 16 GB ที่ใส่มาให้เป็น bus 3,200 จะเป็น Single Channel นะครับ ซึ่งสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้อีก 16 GB นะครับในช่องนี้เลยนะฮะสำหรับช่อง RAM เป็น RAM โน้ตบุ๊กแบบ SODIMM นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ SSD ที่เป็น M.2 SSD PCIe Gen 3 X4 นะครับ ของเดิมเขาใส่ไว้เป็นช่องขวาตรงนี้ เราสามารถใส่เพิ่มได้อีก 1 ช่องความจุ1เทราไบต์สูงสุดนะครับ ในฟากด้านบนจะเป็นในส่วนของตัวพัดลมระบายความร้อนนะครับ ชุดระบายความร้อนต่างๆ จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นชุดระบายความร้อนของตัวการ์ดจอ และด้านนี้จะเป็นชุดระบายความร้อนของตัว CPU นั่นเองนะฮะ รวมไปถึงตัวนี้จะเป็นตัว Antenna นะครับของตัวการ์ด Wi-Fi ลำโพงจะอยู่ด้านล่างนะครับ แบตเตอรี่ด้านนี้นะครับ ซึ่งด้านใน Upgrade ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ดูแลรักษา maintenance ต่างๆ ได้ไม่ยากมากนักเลยสำหรับเจ้า TUF Dash F15 นะครับ
Rings moving, run, run, run.
Death awaits. This was an inevitable outcome. You believe you don't deserve to die. You overvalue your place in the world.
เป็นไงบ้างครับสำหรับประสิทธิภาพสำหรับการออกแบบชอบกันไหมในส่วนของ ADBIG เองเนี่ยจากที่ได้ลองสัมผัสมาเนี่ย ต้องบอกว่าประสิทธิภาพมันอยู่ในระดับที่สมราคาเลย แต่มันมีตัวอื่นที่แรงกว่านะ แต่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม ก็ต้องมีพวก TDP TGP เนี่ยที่สูงขึ้นกว่านี้ ประสิทธิภาพของการ์ดจอมันก็จะแรงพุ่งขึ้นไปอีกนะครับลำพังในส่วนของการ์ดจอเนี่ยผมว่ามันเพียงพอต่อการเล่นเกมในระดับ Full HD 144 Hz ในท้องตลาดปัจจุบันได้ อย่างพวก Apex เอง เล่นปรับสุด Full HD ก็ได้ 100 เฟรมบวกก็ถือว่าโอเคมาก ๆ แล้วนะครับ เกมอื่น ๆ อย่างพวก PUBG Valorant อันนี้ชิล ๆ สบาย ๆ เลย รวมไปถึงยังมีอีกหลาย ๆ ส่วนที่เจ๋งมาก ๆ พวกชุดคำสั่งอะไรแบบนี้ แต่บางคนอาจจะมองว่า เฮ้ย โอ้โห Intel 4 Core 8 thread น้อยไปหรือเปล่า ถ้าอยากจะได้ตัวเลือกที่แรงกว่านั้นนะฮะ Ryzen เขามีนะ รวมไปถึงตัว i7 นะครับ ที่จะเป็น i7 ที่ตัวแรงกว่านี้แต่ core thread เท่ากันแหละ ต้องรอช่วงสิ้นปี ถ้าอยากได้ Intel ที่เป็นตัว H แล้วมี core เยอะกว่านี้ เดี๋ยวจะมาแน่นอนนะครับ แต่ลำพังถ้าเราใช้งานในลักษณะแบบทั่วไป ใช้เล่นเกม ใช้ตัดต่อที่มันผมว่าในงบ 30,000 เนี่ย ยังไงมันก็คุ้มค่ามาก ๆ แล้วนะครับ แต่ในงบ 40,000 50,000 ก็ยังมีทางเลือกอีกหลายตัวสำหรับโน้ตบุ๊กนะ ลองดูกันเป็นแนวทางแล้วกัน แต่ในงบ 30,000 ต้นๆ TUF F15 FX 516 PM ตัวนี้ถือว่าดี ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ เรียกว่า อยากจะให้ไปลองจับดูก่อนก็แล้วกัน อย่าเพิ่งเชื่อผมก็ได้นะ แต่ผมชอบจริงๆนะครับอ๋อทิ้งท้ายกันอีกนิดหนึ่งน้ำหนักน้ำหนัก เผื่อหลายๆคนแบบเฮ้ย มันจะหนักแค่ไหนตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้เขาเคลมมาว่า 2 โล เดี๋ยวผมจะลองชั่งให้ดูนะฮะ แล้วเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูกันด้วยว่าหนักเท่าไหร่อย่างไรกัน อ่ะตัวโน้ตบุ๊กก่อนเลยนะครับ ตัวโน้ตบุ๊กชั่งจริงหนักกว่าที่เคลมไว้นะครับ อยู่ที่ 2.1 กิโลนะ น้ำหนักของตัวโน้ตบุ๊กนะครับไม่ใช่ 2 กิโลถ้วนนะ อยู่ที่ 2.108 กิโลนะครับ รวมอะแดปเตอร์นะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ 2.58 หรือ 2.6 กิโลนะครับ แล้วก็สายชาร์จอีก นี่รวมสายชาร์จก็ประมาณ 2.67 นะ รวมๆว่าง่ายๆเลย ตัวโน้ตบุ๊กหนัก 2.1 กิโล ตัวอะแดปเตอร์รวมกับโน้ตบุ๊กจะอยู่ที่ประมาณ 2.6 2.7 กิโลกรัมนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์พกพาได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าไม่เอาอะแดปเตอร์ไปด้วยใช้งานในรูปแบบของร้านกาแฟทำงานทั่วไปดูหนังนะครับ ถ้าดูวิดีโอจะอยู่ได้ประมาณสัก 13 ชั่วโมงนะครับ ถ้าทำงานต่อเนื่องพวก Word อะไรต่างๆ อยู่ได้ประมาณ 10 ชั่วโมงนะ นี่ก็คือโน้ตบุ๊ก TUF DASH F15 ครับ ขอบคุณ ADBIG ด้วยที่ซื้อมารีวิวเอง เพราะว่าตัวนี้ซื้อมารีวิวเองนะครับ ขอบคุณครับ และสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันรอบหน้ามี Legion 5 ตัวใหม่มาให้รีวิวกันด้วยเป็น Ryzen บวกกับ 3060 เหมือนกันแต่ TDP เยอะกว่า เจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ